สวัสดีครับ ผมเฟิร์นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้เราอยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะ นั่นก็คือวิธี รี ไอ ดี เชื่อม ไอ ดี ยังไง ใช้เวลารีกี่นาทีนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆสายดีทั้งหลาย ที่ต้องการการ์ดทองหลายๆใบตั้งแต่เริ่มต้น วันนี้ผมจะมาสอน รี ไอ ดี การเชื่อม ไอ ดี และใช้เวลานานกี่นาทีนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมทำในโปรแกรมจำลองนะ เนื่องจากในเวอร์ชัน พี ซี ผมเผลอเอา guest ไปเชื่อมกับ NetEase ก่อนนะครับ และมันจำ ไอ ดี เอาไว้ และไม่สามารถล้างออกได้ ผมเลยมาทดลองทำในโปรแกรมจำลองแทนนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่เล่นในเวอร์ชัน พี ซี ยังไม่ได้เอา guest เนี่ยไปเชื่อมกับ NetEase หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ อาจจะไม่ติดขัดแบบผมนะ หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Harry Potter Magic Awakened อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทกว่า สอง ล้านบาท สำหรับโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ จัดให้ราคาโคตรถูกแน่นอน ไปเติมกับพี่จอนกันได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเติมเกมมือถืออื่นๆได้อีกด้วย หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ สาม ช่องทางที่เพจ ไลน์ เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราเล่น quest หลักไปจนถึงฉากศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์สู้กับลอร์ดวอลเดอมอร์นะครับ เราจะได้กุญแจสีทองมาหนึ่งดอก ตรงนี้นะครับจะใช้เวลาโดยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้กดรับไอเทมที่จดหมาย จะมีกุญแจทองอีกสองดอก สีฟ้าอีกสิบดอก ให้เรากดเปิดให้หมดเลยนะครับ ถ้าโชคดีเนี่ยอาจได้การ์ดทองจากกุญแจทองเพิ่มอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งถึงสอง ใบ ถ้าไม่ได้เลยนะครับก็คือเกลือนั่นเอง อ่ะทีนี้สมมุติว่าเพื่อนๆเกลือนะครับ ก็ให้มาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือก user เสร็จแล้วนะครับเลือก log out ออกเลยนะครับ แล้วก็กด confirm ไป ทีนี้มันก็จะกลับมาหน้าเกมใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็กดเริ่มเกมได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนเข้าเกตอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือก escape ไป รอเข้าเกมสักครู่นะครับ อ่า ทีนี้ตัวเกมนะครับก็จะเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ตั้งชื่อเลยนะ นี่เลยครับ เห็นไหม อันนี้คือเราตั้งชื่อใหม่เลยนะครับ ก็คือเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เท่านี้นะครับก็จะถือว่าเป็นการรีนะครับ แบบง่ายๆ โดยการใช้ดีเกตตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับ ส่วนชื่อนะครับก็ไม่สามารถตั้งซ้ำได้นะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับผม ทีนี้นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆไม่เกลือนะครับ ได้การ์ดทองตามที่ต้องการนะครับ ในส่วนของวิธีการเชื่อมนะครับ เชื่อมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการเชื่อม ไอ ดี นะครับ ให้มาที่ตั้งค่า แล้วก็เลือกตรง Basic นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลือกตรง User จากนั้นนะครับให้เลือกตรงคำว่า Buy Account นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่ NetEase Game นะครับหรือว่า Google Play หรือ Facebook ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเลือก NetEase Game นะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนตรงนี้นะครับให้เราเลือกสมัครตรงด้านล่างนะครับ Register ตรงด้านบนนะครับ Country ให้เลือกเป็น Thailand นะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากรอกอีเมลนะครับทั้ง สอง บรรทัดนะครับเหมือนกันนะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับให้ติ๊กถูกนะครับแล้วก็ continue เลย จากนั้นนะครับก็จะมีโค้ดนะครับส่งไปที่ Gmail ของเรานะครับ ให้เราเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนคำว่า set username นะครับก็ให้ใส่เป็นชื่อ ไอ ดี นะครับใส่อะไรก็ได้นะครับ ส่วนบรรทัดล่างนะครับให้ตั้งเป็นรหัสผ่านนะครับ ทั้ง สอง บรรทัดเหมือนกันนั่นเอง เสร็จแล้วเลือก continue นะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ confirm ได้เลยครับอ่าตอนนี้นะครับเราทำการเชื่อมนะครับ by account เข้ากับ NetEase Game เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง log out ออกให้ดูนะครับ แล้วก็ confirm เลยอ่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับไปที่ NetEase Game นะครับแล้วเรานะครับก็ใส่อีเมลเมื่อกี้นะครับ แล้วก็password ที่เราสมัครเมื่อกี้เลยนะครับ จากนั้นเลือก login นะครับอ่าเห็นไหมครับก็เข้าได้ปกติเลยนะครับอ่าเป็นอันเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยสำหรับการเชื่อม ไอ ดี กับ NetEase Game ทีนี้ ไอ ดี ของเราก็ปลอดภัยและไม่หายแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์วิธีรี ไอ ดี เชื่อม ไอ ดี ยังไง ใช้เวลารีกี่นาทีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม TikTok ให้ด้วยนะครับ จะมีปุ่มกดติดตาม TikTok นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายในช่วงท้ายคลิปนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า